Audio Jungle.
สวัสดีครับเด็กๆ และก็น้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้โอเคเรามีของเล่นมารีวิว เป็นของเล่นของอาริซ่านะคะอาริซ่าทำความดีอะไรมา ถึงได้ของเล่นของอันนี้
หนู หนูใกล้จะจบป สอง แล้วค่ะ
และได้อะไรได้ Head Teacher Award ด้วย
แล้วหนูก็ ได้ Head Teacher Award กับกับเชสค่ะ
ใช่ไหม กับเชนนะคะ โอเค อันนี้คืออะไร เป็น
M O L ค่ะ
M O L อันนี้นะฮะก็อธิบายเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆน้องๆ มันเป็นกระเป๋าเดินทางนี่สามารถเอาไปใช้จริงได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
และข้างในมันเป็นอะไรอยู่ตาต้ารู้ไหมข้างในมีอะไร
น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ
โอเคนั้นเราจะเริ่มเลยนะ โอเคไหมครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นแฟชั่นอะไรอ่านให้เพื่อนๆฟังซิ
มันเป็นของสะสมของลิซ่าใช่ไหมคะ
แฟชั่นคลาส ค่ะ
On the go โอเค เราเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวคุณพ่อค่อยๆแกะฉีกพลาสติกให้สวยๆ
อลิซ่าสะสมมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไอซ่าสะสม M O L อยู่แล้วคะ
ใช่ค่ะ
ได้กี่ตัวแล้วอะ
L O L
น่าจะมา
เยอะแล้วเนาะ
ไม่รู้อะค่ะ
โอเค
สิบตัว
แล้วมันก็จะมีซีลอีกหนึ่งซีล เราต้องตัดซีลตรงนี้ก็มันมีซีลนะครับ แล้วเราก็มาตัดซีล ตัดเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของตาตาลิซ่า อ้าวลองดูข้างในจะเป็นไงให้เพื่อนๆ
We need to do like this.
โอ้
เดี๋ยวนะฮะ
โอ้
ซิปเปิดอย่างนี้ แล้วก็
O M G
อ่า เปิดให้เพื่อนๆดูปั๊บนะฮะไหน
nine.
ก็จะมีเป็น เป็นแคตตาล็อกโบชัวมาให้หนึ่งอัน
กระจก
ว่า
แล้วเราก็เปิดตรงนี้ได้ด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 โอเค อ่าแล้วลิซ่าเปิดให้เพื่อนๆดู
แล้วเจอใช้ได้เลย ไข่ทอดอ่ะ
อ่าตาตาลิซ่าเปิดให้เพื่อนๆดู ทีละชั้นนะเปิดเปิดที่เปิดฝั่งนี้ออกมาก่อน
นี่
โอเค
นี่แล้วมันก็จะมีอะไร
อันนี้อันนี้คืออะไรอยู่ข้างในอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
มันก็คือเหมือนกับว่า
สติกเกอร์
ไม่ใช่สติกเกอร์ค่ะ
แผ่น
มันเป็นกระเป๋าใบเล็กไว้เก็บของ
เราเปลี่ยนได้ค่ะ เราเปลี่ยนได้
แล้วก็มีอันนี้อะไร อันนี้อะไรอาลิซ่าบอกเพื่อนๆสิ
สี่ นะ
เข้าใจว่านี้เหมือนที่ตั้งโทรศัพท์ป่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือ หนูคิดว่า อันนี้ก็คือที่แขวนเสื้อ
อ่า ให้เพื่อนๆดูแขวนเสื้ออย่างนี้ใช่ไหม เนาะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือที่แขวนเสื้อข้างในนี้ค่ะ
ในนี้มันมีอะไรไหมอ่ะ
น่า
อ่าตาตาเปิดให้เพื่อนๆดู
จะต้องใช่
ในลิ้นชัก
เปิดไงครับ
นะ
อลิซ่าเราเปิดยังไง
อ๋ออันนี้เป็นลิ้นชักหนูต้องตรงนี้มาก่อน โอเค อ่ะให้เพื่อนๆดู พอเปิดมาแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ใส่ของข้างในแล้วเป็นรูปร่างนี้ และข้างๆก็เป็นลิ้นชักใช่ไหม
เป็น
ใช่ไหมครับตาตา
ก็ของมันอยู่ในนี้ค่ะ ของมันอยู่ในนี้
โอเค
เป็น
ข้างๆนี่ก็เป็นลิ้นชักนี่
ใส่อะไรก็ได้
ไว้เก็บของสำหรับเด็กๆน้องๆที่มีต่างหูมี มีต่างหูมีแว่นของเล่นจิ๋วๆก็มาใส่ในนี้
ของเล่น เดี๋ยวเรา
เอ่อถ้าเราไปใช้งานอย่างอื่นนอกจากเก็บตุ๊กตามันก็คงได้แต่ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่เพราะแต่ว่ากล่องมันก็แข็งแรงดี สวย
เราแกะตรงนี้กันค่ะ
อืม แข็งแรงนะ
หัวใจ
อุ้ยหัวใจอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ นี่หัวใจ
หัวใจนี้เปิดไม่ได้ไม่ทำยังไง เอ๊ะแล้วเมื่อกี้เราเปิดยังไง
นี่หุยหุยหุยเจออะไรสักอย่างหนึ่งอะเอาอันนี้ออกหน่อยค่ะอันนี้ออกหน่อย
เราก็ต้องซิกไง
อลิซ่าครับ
หนูเจออะไรสักอย่างหนึ่งในนี้
แล้วตัวนี้มันเปิดยังอ๋อ วิธีการเปิดคือรูดซิป
หนูเจออะไรสักอย่างหนึ่งในนี้ทุกคน
วิธีการเปิดกระเป๋าคือต้องใช้รูดซิป
อะไรเนี่ย ใช่ค่ะ
อลิซ่าขอดูหน่อยเห็นอะไรคะ
เดี๋ยวคุณพ่อเปิดให้ อ่ะแล้วหนูไปแกะให้เพื่อนดู เดี๋ยวโดนปะ ตาต้าเรามาลุ้นเลยข้างในมีอะไร มีลูกฟุตบอลหรือเปล่าอ่ะอลิซ่าเปิด
มันมีอันนี้ค่ะ มันมีที่แขวนเสื้อ
แกะข้างล่าง
โอ้ this is the เสื้อ
แขวนเสื้อ
อ่านั้นแขวนยังไงอ่ะแขวนให้เพื่อนๆดู
อุ้ยชอบชอบ No, no, this is on the wrong place.
Like this.
Yes, like that. It's right. Right. This is the other one.
ข้างในมันมีอะไรครับ มีเป็นเสื้อตุ๊กตา อ๋อ
ไม่ครับ
เพราะว่าตุ๊กตา LOL มันมีชุดเล็กๆใช่ไหมอลิซ่า
กระเป๋า
ชุดนั้นก็หนูก็มาใส่ในนี้ไง อันนี้เป็นไว้แขวนเสื้อ
นี่ครับกระเป๋า
แล้วมันบอกว่าควร
กระเป๋ามันอันนี้ครับ
อ๋อมีกระเป๋าอีกอันหนึ่งเป็นกระเป๋าเดินทาง
ครับ
ช่วยแกะนะครับ
ว้าว อันนี้มันมีกระจกจริงด้วยค่ะ
อ่าเอาแขวนอ่าใส่
ใส่ไว้ตรงไหนอะ
แขวนได้ที่เดิมไหม อันไหนมีกระจก อันนี้มีกระจกใช่ไหม
นี่มีจกกระจกตรงนี้ หนูแกะออกแล้ว
ใส่ไว้ในลิ้นชัก
อ๋ออันนี้มีกระจก
อลิซาสีอลิซา
แล้วมันก็บอก เอ็ม เค Swag ด้วย
ว้าว เข้าใจว่าอันนี้มันน่าจะเป็นที่ใส่ตุ๊กตาป่ะ ตาตา มันคืออะไร
ทำไมเราไม่มีเสื้อเลยอ่ะ
ไม่รู้
หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะเครื่องแบบของมันมี
อ่ะขอแกะนี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยนะ ได้รู้ว่าอะไร ไขข้อข้องใจนะครับ เผื่อน้องๆ
อลิซ่าอ่านสารบัญสิคะมีอะไรบ้าง
เผื่อน้องๆจะซื้อมาเล่น
มันมีตุ๊กตา มันมีตุ๊กตาอยู่ข้างในไม่ใช่หรอ
ไม่ คุณพ่อว่าเขาใช้ตุ๊กตาตัวเดิมที่หนูซื้อมามาใส่ในกระเป๋าใบนี้ ไอ้นี่มันน่าจะเป็นบล็อกของมันเฉย
ผมก็คิดอย่างนั้นนะ
ใช่ไหมมันเป็นบล็อกแบ็คของมันเป็นกระเป๋าเก็บตุ๊กตา
แต่ว่านะคะตรงนั้นมันก็มีที่แขวนเสื้อแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
อ๋อ มันเป็นลูกล้อ
ลูกล้อ
เดี๋ยวนะ
โอ้ เอาไว้ใส่ตรงกระเป๋า
เอาไว้นี่
ถ้าอยู่ล่างได้ร้อยสา แล้วเวลาจะไปเล่นเล่นที่อื่นเราก็สะพายมันไปได้
ใช่
We only have one.
อืม อืม มันก็จะเป็นทรงนี้ แล้วหนูลากไปเล่นที่อื่นหนูก็ลากไปอย่างนี้
เราจะสร้างล้อมันแล้ว
แล้วหนูก็
ก็โอเคนะ
แล้วหนูก็เอาของที่หนูมี
แล้วหนูก็เอาของที่หนูสะสมมาใส่มา และอันนี้มันจะอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวว่าตัวนี้มันอยู่ตรงไหน เราเดาว่าตัวนี้มันอยู่ตรงไหน ใครทราบว่าตัวนี้มันอยู่ตรงไหน
ร้านนั้น
ตัวนี้มีอันนี้มาให้หนึ่งอัน
เอาไว้ตั้งของเล่นเหรอ
อ๋อ เปิดเข้ามา
อ๋อ
แล้วอะไรมาใส่ในนี้
มันคืออะไร
เดี๋ยวเราดูกันนะ ใส่เข้าไป ตุ๊กตาใส่ในนี้นะ
อย่างเยอะจัง
เปิบเปิบเปิบ หนึ่ง ตัวนี้ไปใส่ อย่างนี้เมื่อกี้ใส่ข้อเข้าไปถูกแล้ว แล้วตัวนี้ไปใส่ไว้ตรงไหนเนี่ย อยู่ตรงกลาง อ่า ลองดูดูเนี่ย ปั๊บ ปั๊บ อันนี้ล็อก อันนี้เปิด
เฮ้ยแว่นตาแว่นตาแว่นตาของ เอ็ม พี สแควร์ ที่เราเห็น
มีแว่นตา
แว่นตา แว่นตา มันใหญ่กว่าหน้าเขาอีกอะแว่นตาแว่นตา
มันใหญ่กว่าหน้าหนูอีกเหรอ
แว่นตา
มัน
มันใหญ่กว่าหน้า
มันน่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตัวใหญ่ลูก
หนู
อันนี้เข้าใจว่าเป็นเป็นอุปกรณ์เสริมอยู่ คุณพ่อกำลังดูอยู่ว่ามันเอาไว้ตรงไหน
ตรงกลาง
มันเป็นที่ตั้ง อันนี้ก็เต็มแล้วเนาะ
มันน่าจะเป็นที่ตั้งของตัวใหญ่
มันน่าจะเป็นที่ตั้งของตัวใหญ่ เท่ากับว่าในกระเป๋านี้นะฮะ โอเค อธิบายเพื่อนๆ เขาจะเป็นที่เก็บตุ๊กตา box set ของที่อลิซ่าสะสมใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ
นี่เป็นตัวรุ่นนี้ก็จะใส่เข้ามาในนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ โอ้
เราเปลี่ยนได้ด้วยค่ะ เราเปลี่ยนหน้าได้ด้วยถ้าเกิดเราอยากได้อันอื่นแล้วก็
แล้วที่อาริซ่ามีเยอะๆอยู่ตรงไหนอะคะ
อ๋อ ไอ้ซ่ามันมันเปลี่ยนไม่ได้มันแค่อย่างนี้เปิบ
เอา
อันนี้ก็คือเป็นเป็นฝาปิดเฉย
Background
เป็น background
แล้วก็
ได้
เป็นอะไร เริ่มสีทองดอดอ
โอเคอ่ะใต้เพื่อนๆดู นะฮะแล้วเดี๋ยวอลิซ่าใส่ชุดให้มันครบๆอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคตาตาลิซ่าเราขอบคุณเพื่อนๆเผื่อว่ามีน้องๆหรือพี่ๆท่านใดที่ชอบสะสมนะครับใช่ไหมอลิซ่า
ใช่ค่ะ
ไอ้บล็อกนี้ก็สามารถจะมาเก็บได้นะเนะ นะตาตาเนาะ โอเคนั้นก็ บล็อกนี้ข้างในก็สรุปว่ารุ่นนี้ไม่มีตุ๊กตาอยู่ข้างในใช่ไหมคะแต่ว่าจะเป็นไม้แขวนเสื้อ เป็นที่ตั้งแล้วก็เป็นเป็นตัวเก็บของตุ๊กตา
แล้วก็กระเป๋า
นะฮะ L.O.L โอเคนั้นขอบคุณเพื่อนๆแล้ว และเดี๋ยวเที่ยวหน้าอลิซ่าใส่ครบแล้วเดี๋ยวมาเปิดตู้ให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งดีไหมคะหันไปสวัสดีเพื่อนๆค่ะครับสวัสดีครับและติดตามพวกเรากับน้องๆได้อีกครั้งในคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวมีของเล่นอะไรดีๆสนุกๆจะมาเปิดให้ทีหนึ่ง
กด อย่า
แล้วก็ฝากอะไรเอ่ย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย